เทียนหยุนแท้จริงแล้วเขาหวังดีกับหวังหลินจริงหรือหรือแท้จริงนี่คืออาจารย์รักหักเหลี่ยมโหดกันแน่ เอาล่ะครับวันนี้ผมจะมาสปอยเนื้อหาอนิเมะเรื่องฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนภาคดาวเทียนหยุน โดยในคลิปนี้จะมากระชากหน้ากากและแผนลับของเทียนหยุนให้ฟังครับว่าเขาดีจริงหรือกลลวงก้นแน่ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เบื้องหน้าเทียนหยุนคืออาจารย์ผู้มีเมตตาเอื้อเฟื้อกับหวังหลินมากถึงมากที่สุด ตั้งแต่เทียนหยุนจือได้เจอหวังหลินที่ดาวซูซาคุมอบแผนที่มายังดาวเทียนหยุนจนหวังหลินออกจากดาวซูซาคุมายังดาวเทียนหยุนเข้าเป็นศิษย์สำนักชะตาสวรรค์เทียนหนุนให้หวังหลินพักที่ตำหนักเมคาม่วง ซึ่งต้องเป็นศิษย์ที่แท้จริงเท่านั้นถึงจะได้พักที่ตำหนักนี้หวังหลินกลายเป็นศิษย์ที่แท้จริงไม่เพียงเท่านั้นเทียนหยุนยังตั้งใจจะให้หวังหลินเป็นศิษย์สายตรงของเขาในการคัดเลือกศิษย์สายตรงในกลุ่มกองกำลังสีม่วงเทียนหยุนพยายามโน้มน้าวให้หวังหลินเข้าร่วมการคัดเลือกซึ่งโดยปกติเขาจะไม่ทำเช่นนี้กับศิษย์คนใดเลยทำให้หวัด งหลินถูกมองว่าเขามีสถานะพิเศษสำหรับเทียนหยุนพูดง่ายๆก็คือเด็กป๋าเทียนหยุน ในฐานะศิษย์ที่แท้จริงอันดับที่เจ็ดหลังจากหวังหลินโชว์ความเทพในขั้นตอนการทดสอบในดินแดนเทพที่ร่วงหล่นโดยการก้าวเดินขึ้นภูเขาที่มีแรงกดดันมหาศาลหวังหลินสามารถก้าวเดินได้ถึงยี่สิบเจ็ดก้าวเกินกว่าขีดจำกัดของเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายหรือแม้แต่กระทั่งเซียนขั้นเทวะระดับกลางก็ก้าวเดินได้เพียงไม่เกินยี่สิบเก้าผลจากการทดสอบนี้ทำให้เขตแดนของหวังหลิน level up โดยเขตแดนชีวิตและความตายได้เข้าสู่ร่างกายของหวังหลินเทียนหยุนจึงมอบเคล็ดวิชาต้องห้ามให้หวังหลินคือศาสตร์สังหารเทพที่มีความเข้ากันได้กับเขตแดนของหวัด งหลินซึ่งโดยปกติเทียหยุนจะให้ศิษย์เป็นคนเลือกเข้าทำนองว่าตาดีได้ตาร้ายเสียงเรื่องของเมืองนั่นเองและยังมอบแหวนม่วงอาวุธเวทสายป้องกันสามารถป้องกันการโจมตีจากเซียนขั้นเทวะได้เลยตอกย้ำย้ำแล้วก็ย้ำว่าหวังหลินเธอสำคัญที่สุดสำหรับฉันนะจ๊ะ แผนร้ายของเทียนหยุนเขาต้องการกลืนกินหวังหลินคือเลี้ยงให้อ้วนพีก่อนเชือดทำเป็นอาหาร เบื้องหลังความใจดีของเทียนหยุนแท้จริงแล้วเทียนหยุนเขาต้องการกลืนกินหวังหลินเพื่อการเลื่อนระดับการบ่มเพาะของตนเอง ยิ่งหวังหลินเลื่อนขั้นได้มากๆยิ่งทำให้เขา level up ได้มากตามไปด้วยไม่เพียงเท่านั้นเทียนหยุนพบว่าเต๋าของหวังหลินเข้ากันได้กับเต๋าสวรรค์ของเขาแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นเต๋าที่เขาเฝ้าใฝ่ฝันมาตลอด ทำให้การกลืนกินหวังหลินจะช่วยเลื่อนให้เขาเลื่อนระดับ level up แบบ up แล้ว up อีก up แล้ว up อีกนี่คือสาเหตุที่เทียนหยุนพยายามสนับสนุนให้หวังหลินเลื่อนขั้นและกลายเป็นเซียนขั้นขอบเขตทลายสวรรค์หรือ อสูงกว่านั้น เมื่อหวังหลินรู้ความจริงจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างหวังหลินกับเทียนหยุนอาจารย์รักหักเหลี่ยมโหดจึงเริ่มขึ้น ในตอนแรกหวังหลินไม่รับรู้เจตนานี้เขาก็คิดว่าเฮ้อเรานี่มีอาจารย์ใจดีมีเมตตาหวังดีกับเขาขั้นสุดจนกระทั่งไปเว่ยและศิษย์คนอื่นๆในสำนักมาบอกความจริงให้เขารู้ไม่เพียงเท่านั้นความผิดปกติที่หวังหลินรับรู้ก็คือถึงแม้เทียนหยุนจะอยู่ในระดับขั้นที่สองของนิพพานแต่ทว่ากลับไม่มีข่าวคราวว่ามีลูกศิษย์คนใดทะลุผ่านขั้นการเปลี่ยนแปลงหยินลวงตาอย่างรูปธรรมได้เลยซึ่งแท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะฝีมือไม่พอแต่เป็นเพราะลูกศิษย์เหล่านี้ตั้งใจปิดบังความแข็งแกร่งของตนเพราะศิษย์ที่ก้าวหน้าไปถึงขั้นเทวศิษย์เหล่า นี้ก็จะหายตัวไปอย่างลึกลับมีข่าวลือว่าโดนเทียนหนุนเอาไปแดรกนั่นเองเหล่าบรรดาศิษย์จึงปิดบังความก้าวหน้าและความแข็งแกร่งไว้เพราะถ้าเทียนหยุนรู้แล้วแล้วก็ตนได้กลายเป็นอาหารจานหลักของเทียนหยุนแน่นอน ทั้งหมดนี้ทำให้หวังหลินถึงบางอ้ออ้อนึกว่ารักเราที่แท้จะเอาเราไปแดรกซะแล้วทำให้สถานการณ์เปลี่ยนจากความนับถือเป็นภัยคุกคามโดยตรง ความจริงอันน่าตระหนกเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเทียนหยุน เทียนหยุนไม่ได้เกิดจากปฏิสนธิของพ่อกับแม่เทียนหยุนไม่ใช่มนุษย์อ่ะไม่ต้องงงฟังดีๆเทียนหยุนเป็นร่างอวตารของเต๋าสวรรค์ ต้นกำเนิดของเทียนหยุนเกิดจากเต๋าสวรรค์ที่แตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอวตารเป็นเทียนหยุนอีกส่วนกลายเป็นสัตว์อสูรในนรกภูมิ เต๋าสวรรค์เป็นวัตถุที่จับต้องได้แต่ในตอนแรกเริ่มนั้นเต๋าสวรรค์เป็นสมบัติวิเศษที่ทรงพลังอย่างมากจนเป็นที่หมายปองของเซียนโดยเฉพาะเซียนขั้นขอบเขตทลายสวรรค์แต่ถึงกระนั้นเต๋าสวรรค์ก็เป็นเพียงวัตถุที่ไม่มีจิตสำนึก แต่หลังจากเต๋าสวรรค์นี้ได้กลืนกินจิตวิญญาณของเซียนที่ชื่อว่าเหลียนเต้าเฟยที่ระเบิดตัวเองตายในการแย่งชิงเต๋าสวรรค์กับเซียนอมตะเจ็ดสีผู้ก่อตั้งอาณาจักรถ้ำซึ่งผลสุดท้ายของการต่อสู้สองคนนี้คือตายทั้งคู่อะนะไม่มีใครได้เต๋าสวรรค์ไปครอบครองโดยแรงระเบิดของเหลียนเต้าเฟยนี้ทำให้เต๋าสวรรค์แตกเป็นสองส่วน ส่วนที่แตกและกลายมาเป็นเทียนหยุนก็ได้กลืนกินจิตวิญญาณความโลภของเหลียนเต้าเฟยแบบเนียนๆทำให้เต๋าสวรรค์นี้เกิดการวิวัฒนาการกลายเป็นเต๋าสวรรค์ที่มีจิตวิญญาณมีสำนึกมีสติคือเต๋าสวรรค์เวอร์ชั่นสาม ศูนย์มีการอัปเกรดพร้อมฝังไมโครชิปแล้วนั่นเอง ความจริงอันน่าสะพรึงเกี่ยวกับแผนร้ายของเทียนหยุน เพื่อความก้าวหน้าในการบ่มเพาะของตนเทียนหยุนใช้กรรมวิธีกลืนกินเพื่อควบคุมการเวียนว่ายตายเกิดโดยเขาจะแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่ได้กลืนกินผู้คนไม่ว่าจะเป็นศิษย์ของตนหรือผู้เพาะพลังภายนอกสำนักหรือนอกดวงดาวนี้นางกินหมดโดยเป้าหมายการกลืนกินลำดับที่เก้าสิบแปดคือหลิงเทียวโห อ้าวโดนหมายหัวด้วยจ้า ส่วนหวังหลินไม่ต้องน้อยใจนะนายอยู่ลำดับที่เก้าสิบเก้าเลขสวยซะด้วยเมื่อการกลืนกินครบเก้าสิบเก้าครั้งเขาจะรวมวิญญาณทั้งหมดเป็นปรมาจารย์สูงสุดที่มีจิตอิสระและควบคุมชะตากรรมสิ่งมีชีวิตทั้งปวงหวังหลินจะดีใจดีไหมเอ นี่ถ้าไม่มีหวังหลินนะเทียนหยุนแย่เลย หวังหลินครอบครองเต๋าสวรรค์ส่วนที่สองจึงอัปเกรดและอัพเลเวล ต่อมาหวังหลินได้ครอบครองสัตว์อสูรที่เรียกว่า Nether Beast ใครรู้คำแปลไทยสส่งข้อความมาบอกหน่อยนะครับ Nether Beast ก็คือเต๋าสวรรค์อีกครึ่งหนึ่งนั่นเองตอนนี้หวังหลินจึงอัปเกรดและอัพเลเวลกลายเป็นเจ้าแห่ง Nether Beast และพลังใหม่นี้ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกถ้ำ ภาวะสุขไม่สุดของหวังหลินหวังหลินจะกลายเป็นหวังหลอนแล้ว แม้ตอนนี้หวังหลินจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกถ้ำแต่ในใจเขายังมีความกังวลใจจากภัยที่มาจากเทียนหยุนเรียกว่าภาวะสุขไม่สุดนั่นเอง หวังหลินรู้ว่าร่างเดิมของเทียนหยุนจะกลายมาเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตของตนแต่ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าร่างเดิมของเทียนหยุนอยู่ที่ไหนเขาจึงตัดสินใจใช้ร่างโคลนวิญญาณของเทียนหยุนที่ตนได้จับไว้เป็นกุญแจเพื่อค้นหาที่ซ่อนของเทียนหยุนร่างต้น แผนซ้อนแผนเทียนหนุนผู้มาเหนือเมฆ ในการตามหาร่างต้นของเทียนหยุนโดยสืบจากศพอ้อไม่ใช่สิสืบจากร่างโคลนของเทียนหยุนโดยใช้วิธีการผสานจิตของตนเข้ากับร่างโคลนของเทียนหยุนพูดง่ายๆก็คือให้ร่างโคลนนี่แหละสื่อสารกับร่างจริงหวังหลินที่เชื่อมจิตเข้ากับร่างโคลนก็จะรับรู้ถึงตำแหน่งของร่างจริงได้นี่มันนั่งทางในชัด ในระหว่างการเชื่อมจิตหวังหลินรู้สึกเหมือนกำลังกลายเป็นเทียนหยุนจิตวิญญาณของหวังหลินขยายตัวจนสามารถมองเห็นการเคลื่อนของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์การเกิดและดับของสรรพสิ่งความลุ่มลึกของพลังนี้ทำให้เขาคลายการระวังและจมลึกยิ่งขึ้นในกระบวนการผสานจิตวิญญาณ ตอนนี้หวังหลินจะกลายเป็นหวังหลอนซะงั้น ซึ่งการผสานจิตของหวังหลินในครั้งนี้กลับถูกเทียนหยุนตัวจริงรับรู้และเฝ้ามองมายิงหวังหลินอะไรมันจะซ้อนแผนกันขนาดนี้เทียนหยุนซึ่งซ่อนตัวอยู่ในอุกกาบาตกลางทุ่งดวงดาวมองด้วยสายตาและเผยรอยยิ้มที่แสดงออกถึงชัยชนะของตนที่สามารถซ้อนแผนและล่วงรู้การกระทำของหวังหลินเรียกว่าขิงบลูทูธนั่นแหละ จากการซ้อนแผนของเทียนหยุนนี้เองทำให้เทียนหยุนได้ข้อมูลสำคัญอีกเรื่องเกี่ยวกับต้นกำเนิดทั้งเจ็ดของหวังหลินโดยต้นกำเนิดทั้งเจ็ดนี้ถูกขโมยไปและตอนนี้สิ่งนี้ได้มาอยู่ในมือของเทียนหยุนแล้ว เอาล่ะสิเรื่องราวชักจะซับซ้อนและอันตรายต่อกวางหลินขึ้นทุกขณะ ไว้มาติดตามกันต่อตอนหน้านะครีบ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ